สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า แปดหกห้า สามหกศูนย์ หกแปดสาม ห้าแปดสอง จับคู่ก็สามหกหกสาม ห้าแปดแปดห้า หกแปดแปดหก สามห้าห้าสามเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด จับคู่ก็หกศูนย์ศูนย์หก หกเก้าเก้าหก เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ สี่เจ็ดหก จับคู่ลุ้นเอานะคะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่าย ลุ้น วี ไอ พี เด้อ จับคู่ลุ้นเอานะคะ โชคดีทุกคนค่ะ